สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการหาผลหารและเศษที่ตัวตั้งสองหลัก ตัวหารและผลหารหนึ่งหลัก โดยการหารยาวกันค่ะ บทเรียนจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ นักเรียนค่ะ วันนี้เนี่ยครูได้ทำขนมอบค่ะ นักเรียนลองดูนะคะว่าขนมของครูเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างชะดา นักเรียนทราบไหมคะว่าขนมของครูเนี่ยมีทั้งหมดกี่ชิ้นเอ่ย นักเรียนลองช่วยกันนับดูสิคะ ขนมมีทั้งหมดห้าแถว แต่ละแถวมีเจ็ดชิ้น ใช่แล้วค่ะ ห้าคูณเจ็ดเท่ากับสามสิบห้า ครูมีขนมสามสิบห้าชิ้นค่ะ ทีนี้เนี่ยครูจะนำขนมเหล่านี้ไปจัดใส่กล่อง กล่องละสี่ชิ้นค่ะ นักเรียนคิดว่าครูจะจัดขนมได้กี่กล่อง และเหลือขนมกี่ชิ้น เอ จะหาคำตอบได้อย่างไรคะ การจัดสิ่งของออกเป็นกลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกันแบบนี้ เราจะใช้วิธีการหารนั่นเองค่ะ เอ แล้วจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ สามสิบห้า หารด้วย สี่ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เก่งมากเลยค่ะนักเรียน เอ แล้วเราจะหาคำตอบได้อย่างไรคะ เราลองมาหาคำตอบโดยใช้แผนภาพประกอบกันค่ะ เรามาช่วยกันจัดขนมใส่ลงไปในกล่อง กล่องละสี่ชิ้นค่ะ กล่องที่หนึ่งใส่ขนมไปสี่ชิ้น กล่องที่สองใส่ไปเลยค่ะสี่ชิ้น กล่องที่สามใส่ขนมค่ะ กล่องที่สี่ใส่ขนมลงไปอีกสี่ชิ้น เรายังเหลือขนมอีกเยอะเลยนะคะ มาช่วยกันจัดต่อเลยค่ะ กล่องที่ห้าใส่ขนมสี่ชิ้นค่ะ กล่องที่หกใส่ขนมอีกสี่ชิ้น กล่องที่เจ็ดใส่ขนมอีกสี่ชิ้น และกล่องที่แปดใส่ขนมอีกสี่ชิ้น เอ เหลือขนมอยู่สามชิ้นใช่ไหมคะ จะจัดใส่กล่องได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะในหนึ่งกล่องเนี่ยจะต้องมีขนมสี่ชิ้นเท่าๆกัน ดังนั้นเราจัดขนมใส่กล่องได้ทั้งหมดแปดกล่อง และเหลือขนมสามชิ้นนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้เรายังสามารถหาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารได้ด้วยค่ะ สี่ คูณจำนวนใดแล้วได้ผลคูณเท่ากับ สามสิบห้า คะ นักเรียนลองคิดดูค่ะ ติ๊กตอก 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 สี่ คูณ แปด เท่ากับ สามสิบสอง สี่ คูณ เก้า เท่ากับ สามสิบหก ไม่มีจำนวนใดคูณกับ สี่ แล้วได้ผลคูณเท่ากับ สามสิบห้า เลย ดังนั้นเราจะเลือกจำนวนที่ได้ผลคูณไม่เกิน สามสิบห้า นะคะ จาก สี่ คูณ แปด เท่ากับ สามสิบสอง สามสิบห้า ลบ สามสิบสอง เท่ากับ สาม ดังนั้น สามสิบห้า หารด้วย สี่ ได้ แปด เศษ สาม ค่ะ ทีนี้นักเรียนช่วยบอกครูหน่อยได้ไหมคะว่าตัวตั้งคือจำนวนใดเอ่ย ใช่แล้วค่ะ สามสิบห้า นั่นเอง เอ๊ะ แล้วตัวหารล่ะคือจำนวนใด เก่งมากเลยค่ะ สี่ นั่นเองค่ะ แล้วผลหารล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ แปด นั่นเอง แล้วก็มีเศษด้วย เศษเป็นเท่าไหร่คะ ใช่แล้ว สาม นั่นเองค่ะ ยังไม่หมดนะคะนักเรียน เรายังสามารถหาผลหารโดยใช้วิธีการหารยาวได้ค่ะ ก่อนอื่นเลย เรามาดูเครื่องหมายนี้ก่อนนะคะ เครื่องหมายนี้เนี่ยคือเครื่องหมายหารยาวนะคะ นักเรียนลองเปรียบเทียบเครื่องหมายหารยาวนี้เนี่ยเหมือนกับบ้านนะคะ สามสิบห้า เป็นตัวตั้ง เราก็จะนำมาไว้ในบ้านแบบนี้ค่ะ สี่ เป็นตัวหาร เราก็จะนำมาไว้ตรงหน้าบ้านแบบนี้นะคะ อ่า ทีนี้นักเรียนลองช่วยกันคิดค่ะ สามสิบห้า หารด้วย สี่ ได้ แปด เป็นผลหาร เราก็จะเขียน แปด นะคะ เป็นผลหารไว้ที่หลังคาแบบนี้นะคะ จากนั้น สี่ คูณ แปด เท่ากับ สามสิบสอง เขียนไว้ตรงนี้ค่ะ ทีนี้เรามาช่วยกันหาเศษเลยค่ะ สามสิบห้า ลบ สามสิบสอง ได้เศษเป็น สาม นั่นเองค่ะ การหารในตัวอย่างนี้เป็นการหารที่มีเศษ เราเรียกว่าการหารไม่ลงตัวค่ะ นักเรียนลองสังเกตดูสิคะว่า ตัวตั้ง ตัวหาร ผลหาร และเศษ มีความสัมพันธ์กันอย่างไร นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ เมื่อนำสี่คูณแปดเท่ากับ สามสิบสอง แล้วนำ สามสิบสอง บวก สาม ได้เท่ากับ สามสิบห้า ซึ่งเท่ากับตัวตั้งเลยนะคะ แสดงว่าเมื่อเรานำตัวหาร คูณผลหาร บวกเศษ จะได้ผลลัพธ์เท่ากับตัวตั้ง ซึ่งสามารถนำไปใช้ในการตรวจสอบคำตอบที่ถูกต้องได้ค่ะ ต่อไปเรามาพิจารณา สี่สิบเจ็ด หารด้วย ห้า โดยการหารยาวกันค่ะ นักเรียนบอกครูได้ไหมคะว่าตัวตั้งคือจำนวนใดเอ่ย ใช่แล้วค่ะ สี่สิบเจ็ด นั่นเอง แล้วตัวหารล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ ห้า นั่นเองค่ะ เรามาช่วยกันหาผลหารโดยการหารยาวกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเขียนเครื่องหมายหารยาวกันก่อน ถ้าเราเปรียบเครื่องหมายหารยาวนี้เหมือนกับบ้าน สี่สิบเจ็ด เป็นตัวตั้งก็จะเขียนไว้ในบ้านแบบนี้นะคะ ส่วน ห้า เป็นตัวหารก็จะเขียนไว้นอกบ้านแบบนี้ค่ะ ครูมีตัวช่วยให้ด้วยนะคะ เราจะใช้สื่อประกอบการหารยาวกันค่ะ สี่สิบเจ็ด หารด้วย ห้า หมายความว่าเราจะแบ่ง สี่สิบเจ็ด ออกเป็น ห้า กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกันค่ะ เรามาเริ่มหารกันเลยค่ะ ขั้นที่หนึ่ง หารในหลักสิบ เราจะแบ่งแผ่นตารางสิบ สี่สิบ ออกเป็นกลุ่มละสิบ ห้ากลุ่มได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะแผ่นตารางสิบไม่พอในการแบ่งค่ะ สรุปว่าการหารในหลักสิบ สี่สิบ หารด้วย ห้า ได้ ศูนย์ สิบ เราก็จะเขียนศูนย์ที่ผลหารให้ตรงกับ สี่ ในหลักสิบของตัวตั้งแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะว่าเราเนี่ยใช้แผ่นตารางสิบไปเท่าไหร่ เราแบ่งแผ่นตารางสิบเป็น ห้า กลุ่ม กลุ่มละ ศูนย์ สิบ นั่นก็คือ ห้า คูณ ศูนย์ สิบ เท่ากับ ศูนย์ สิบ เราก็จะเขียนศูนย์ที่หลักสิบตรงนี้นะคะ ต่อไปขั้นที่สอง เรามาหาในหลักหน่วยกันต่อเลยค่ะ เนื่องจาก สี่สิบ ยังแบ่งไม่ได้ จึงต้องกระจาย สี่สิบ เป็น สี่สิบ หน่วย รวมกับ เจ็ด หน่วย เป็น สี่สิบเจ็ด หน่วย เอ แล้วเราจะแบ่ง สี่สิบเจ็ด หน่วย ออกเป็น ห้า กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน จะได้กลุ่มละกี่หน่วยคะ เราลองแบ่งเลยค่ะ จะได้กลุ่มละ เก้า หน่วย แล้วก็เหลืออีก สอง หน่วยตรงนี้นะคะ อ่า แสดงว่าการหารในหลักหน่วยจะได้ เก้า เนี่ยเป็นผลหาร เราก็จะเขียน เก้า ไว้ที่ผลหาร แต่ว่าจะต้องเขียนให้ตรงกับ เจ็ด ในหลักหน่วยของตัวตั้งแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าเราใช้แผ่นตารางไปทั้งหมดเท่าไหร่ เราแบ่งแผ่นตารางออกเป็น ห้า กลุ่ม กลุ่มละ เก้า หน่วย ห้า คูณ เก้า เท่ากับ สี่สิบห้า เราใช้แผ่นตารางหน่วยเนี่ยไปทั้งหมด สี่สิบห้า แผ่นนะคะ มีแผ่นตารางหน่วยอยู่ทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ใช้ไป สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด ลบ สี่สิบห้า เราก็จะเหลือแผ่นตารางหน่วยเป็น สอง นั่นก็คือเศษเป็น สอง นั่นเองค่ะ ต่อไปเราลองมาหารโดยไม่ใช้สื่อกันนะคะ ขั้นที่หนึ่ง หารในหลักสิบ สี่สิบ หารด้วยห้า ได้ศูนย์สิบ เขียนศูนย์เป็นผลหารในหลักสิบค่ะ ต่อไป ห้า คูณศูนย์สิบ ได้ศูนย์สิบ สี่สิบ ลบศูนย์สิบ เหลือ สี่สิบ สี่สิบ กับ เจ็ด หน่วย เป็น สี่สิบเจ็ด หน่วยค่ะ ขั้นที่สอง หารในหลักหน่วย สี่สิบเจ็ด หน่วย หารด้วยห้า เท่ากับเท่าไหร่คะ ห้า คูณอะไร เท่ากับ สี่สิบเจ็ด ห้า คูณเก้า เท่ากับ สี่สิบห้า ห้า คูณสิบ เท่ากับ ห้าสิบ เราจะเลือกจำนวนที่ได้ผลคูณไม่เกิน สี่สิบเจ็ด ค่ะ ดังนั้นเราจะเลือก เก้า นะคะ เราจะได้ผลหารในหลักหน่วยเป็น เก้า นั่นเองค่ะ ต่อไป ห้า คูณเก้า เท่ากับ สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด ลบ สี่สิบห้า ได้เศษเป็น สอง นั่นเองค่ะ ดังนั้น สี่สิบเจ็ด หารด้วย ห้า ได้ เก้า เศษ สอง ค่ะ นักเรียนลองสังเกตดูสิคะ ข้อนี้เนี่ยได้ผลหารในหลักสิบเป็นศูนย์ เราสามารถเขียนแสดงวิธีการหาผลหารให้สั้นลงได้ โดยการละผลหารในหลักสิบ แล้วไปพิจารณาผลหารในหลักหน่วยเลย จะได้ สี่สิบเจ็ด หารด้วย ห้า ได้ เก้า เขียน เก้า เป็นผลหารในหลักหน่วย จากนั้น ห้า คูณ เก้า หน่วย ได้ สี่สิบห้า หน่วย สี่สิบเจ็ด ลบ สี่สิบห้า ได้เศษเป็น สอง นั่นเองค่ะ จะได้ว่า สี่สิบเจ็ด หารด้วย ห้า ได้ เก้า เศษ สอง เหมือนกันเลยนะคะ เอ๊ะ แล้วนักเรียนคิดว่าคำตอบที่ได้ถูกต้องหรือเปล่าคะ เราสามารถตรวจสอบคำตอบได้ โดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารที่ว่าตัวหารคูณผลหารบวกเศษต้องได้ผลลัพธ์เท่ากับตัวตั้ง ในที่นี้เราจะตรวจสอบคำตอบได้ว่า ห้า คูณ เก้า เท่ากับ สี่สิบห้า สี่สิบห้า บวก สอง เท่ากับ สี่สิบเจ็ด เท่ากับตัวตั้งเลย แสดงว่าคำตอบที่เราได้มาเนี่ยถูกต้องแล้วค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันอีกข้อนะคะ ข้อนี้เนี่ยตัวตั้งคือจำนวนใดคะ ใช่แล้วค่ะ สี่สิบห้า นั่นเอง แล้วตัวหารล่ะคะ เก่งมากค่ะ แปด นั่นเองค่ะ เรามาหาผลหารโดยการหารยาวกันนะคะ ก่อนอื่นเลย เราก็จะเขียนเครื่องหมายหารยาวก่อน ถ้าเราเปรียบเครื่องหมายหารยาวนี้เหมือนกับบ้าน สี่สิบห้า เป็นตัวตั้งก็จะเขียนไว้ในบ้านแบบนี้นะคะ ส่วน แปด เป็นตัวหารก็จะเขียนไว้นอกบ้านแบบนี้ค่ะ เรามาเริ่มหารกันเลยค่ะ ขั้นที่หนึ่ง หารในหลักสิบ สี่สิบ หารด้วย แปด ได้ ศูนย์ สิบ เราสามารถละการเขียนศูนย์ที่หลักสิบของผลหารได้เลยนะคะ ต่อไปขั้นที่สอง หารในหลักหน่วยค่ะ สี่สิบห้า หน่วยหารด้วย แปด ได้เท่าไหร่เอ่ย นักเรียนลองคิดดูสิคะว่า แปด คูณอะไรได้เท่ากับ สี่สิบห้า แปด คูณ ห้า เท่ากับ สี่สิบ แปด คูณ หก เท่ากับ สี่สิบแปด เราจะเลือกจำนวนที่คูณกับ แปด แล้วได้ผลคูณไม่เกิน สี่สิบห้า นักเรียนเลือกจำนวนไหนคะ เก่งมากเลยค่ะ ห้า นั่นเอง เราก็จะเขียน ห้า เป็นผลหารในหลักหน่วยค่ะ ต่อไป แปด คูณ ห้า หน่วยเท่ากับ สี่สิบ หน่วย สี่สิบห้า ลบ สี่สิบ เหลือ ห้า เป็นเศษนั่นเองค่ะ ดังนั้น สี่สิบห้า หารด้วย แปด ได้ ห้า เศษ ห้า ค่ะ เอ แล้วนักเรียนคิดว่าคำตอบที่ได้ถูกต้องไหมคะ เราสามารถตรวจสอบคำตอบได้ โดยการนำตัวตั้ง คูณผลหาร บวกเศษต้องได้ผลลัพธ์เท่ากับตัวตั้ง ในที่นี้เราสามารถตรวจสอบคำตอบได้ว่า แปด คูณ ห้า เท่ากับ สี่สิบ สี่สิบ บวก ห้า เท่ากับ สี่สิบห้า ดังนั้นคำตอบ ห้า เศษ ห้า จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน ถ้าเข้าใจแล้ว เราลองไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง สิบเจ็ด หารด้วย สอง เท่ากับอะไร นักเรียนลองหาผลหารโดยการหารยาวดูนะคะ แล้วอย่าลืมตรวจสอบคำตอบนะคะ นักเรียนกดพัก แล้วเริ่มทำแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ นักเรียนได้คำตอบเป็นอะไรเอ่ย มาดูกันดีกว่า ว่าคำตอบที่เรียนได้เนี่ยจะถูกต้องหรือเปล่า จากโจทย์ข้อนี้ตัวตั้งคือจำนวนใดคะ ใช่แล้วค่ะ สิบเจ็ด นั่นเอง แล้วตัวหารล่ะคะ เก่งมากเลยค่ะ สอง นั่นเองค่ะ เรามาเริ่มหาผลหารโดยการหารยาวกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะต้องเขียนเครื่องหมายหารยาวก่อน ถ้าเราเปรียบเครื่องหมายหารยาวนี้เหมือนกับบ้าน สิบเจ็ด เป็นตัวตั้ง เราก็จะเขียนไว้ในบ้านแบบนี้นะคะ ส่วน สอง เป็นตัวหาร เราก็จะเขียนไว้นอกบ้านแบบนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มหารกันเลยค่ะ ขั้นที่หนึ่ง หารในหลักสิบ หนึ่งสิบ หารด้วย สอง ได้ ศูนย์ สิบ เราสามารถละการเขียนศูนย์ที่ผลหารในหลักสิบได้เลยนะคะ ขั้นที่สอง หารในหลักหน่วย สิบเจ็ด หน่วย หารด้วย สอง ได้เท่าไหร่เอ่ย นักเรียนลองคิดดูสิคะว่า สอง คูณอะไร ได้เท่ากับ สิบเจ็ด สองคูณแปดเท่ากับสิบหก สองคูณเก้าเท่ากับสิบแปด เราจะเลือกจำนวนที่คูณกับสองแล้วได้ผลลัพธ์ไม่เกินสิบเจ็ด นักเรียนเลือกจำนวนไหนคะ เก่งมากเลยค่ะ แปด นั่นเอง เราก็จะเขียนแปดเป็นคำตอบในหลักหน่วยแบบนี้นะคะ ต่อไป สองคูณแปดหน่วยเท่ากับสิบหกหน่วย สิบเจ็ดลบสิบหกเหลือเศษเป็นหนึ่ง ดังนั้น สิบเจ็ด หารด้วยสองได้แปดเศษหนึ่งค่ะ แล้วนักเรียนคิดว่าคำตอบที่ได้ถูกต้องไหมคะ เราสามารถตรวจสอบคำตอบได้โดยการนำตัวหารคูณผลหารบวกเศษต้องได้ผลลัพธ์เท่ากับตัวตั้ง ในที่นี้สามารถตรวจสอบคำตอบได้ว่า สองคูณแปดเท่ากับสิบหก สิบหกบวกหนึ่งเท่ากับสิบเจ็ดเท่ากับตัวตั้งเลย ดังนั้นคำตอบของเราถูกต้องแล้วค่ะ จากกิจกรรมในวันนี้สรุปได้ว่าการหาผลหารโดยการหารยาว เริ่มจากการหารจำนวนในหลักสิบก่อน แล้วจึงหารจำนวนในหลักหน่วย เมื่อหารจำนวนในหลักใด ให้เขียนเลขโดดที่ผลหารในหลักนั้นนะคะ และสามารถตรวจสอบคำตอบได้ โดยการนำตัวหาร คูณผลหาร บวกเศษ ต้องได้ผลลัพธ์เท่ากับตัวตั้ง นักเรียนสามารถทบทวนได้โดยการทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ